เออ
สวัสดีนะฮะหลายๆท่านด้วยนะที่เข้ามาแล้วเจ็ดท่านแล้วนะฮะ
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าใคร
ครับ
พนักงานนะฮะมีกี่คนเข้ามาดูหน่อย เออ
เออ รู้จัก รู้จักทั้งนั้นเลยนะเข้ามาเนี่ย
อ่า
ไม่รู้จักคือคุณกรวีใช่ไหมฮะ
ใครอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะฮะ
เออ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 
รีบเข้ามาหน่อยครับพนักงานนะอยู่ไหนกันบ้างล่ะอันนี้อยู่ที่สาขารามอินทรา
<laughs>
กิโลเมตรที่สิบสามมันจะไปยากอะไรเนี่ย
ครับ เออ
พัดลมเก้าสิบเก้าบาทเอง
เออ
เออโอ้โหเราเห็นหนวดชัดด้วยนะ
<laughs> มีหนวดมีหนวดสีขาวด้วยนะฮะ
อ่าเฮ้ย โอ้ยเต็ม
ไฮไลท์ ไฮไลท์หนวดมา
โอ้ยเต็มเฟรมเลยตอนนี้ตอนนี้คำถามง่ายๆเลยนะฮะ
อ่ะ อ่ะ จะถามอะไรดี
เราไลฟ์สดกันตรงนี้อยู่ที่สาขาอะไรนะครับผม
อ๋ออยู่สาขาไหน
อ่ะ
ไดกิ สาขาไหนเรามีทั้งหมด
อ่ะครับผม
สิบเอ็ด สาขานะคุณเท่ง
จะมีสิบสามนะฮะเพราะว่ามันเป็น lucky lucky number
เดี๋ยวก็เปิด อ๋อ lucky number <laughs> โอเค
เออไม่บอกว่าจะเปิดที่ไหนเพราะเดี๋ยวมีคนไปเปิดตัดหน้านะ
<laughs> อุบไว้ อุบไว้นะ
คำตอบง่ายๆฮะไปตอบอ่าใต้คอมเมนต์ของอ่า YouTube นะผมจะอ่านในคอมเมนต์
อืม
YouTube ของไดกิไดกิไทยแลนด์พิมพ์ว่าสาขาไหนนะครับผม
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรกลับด้วยนะ
ครับ เบอร์โทรกลับ อันนี้สมมติว่า เอ่อ เขาตอบมาหลายๆคนแล้วถูกเนี่ย คุณเท่งจะ
อ่าผมดูดูตามที่ว่าเวลาขึ้นก่อนไงฮะมันจะ
อ๋อใครใครตอบก่อนตอบหลังเนี่ยใช่ไหม
เมนมันจะไปยากอย่าง
โอ้ย
สวัสดีรถเมย์ผ่านมาผ่านไป
<laughs> อ่า
นะฮะอ่ะมีคนไปคนไปตอบเดี๋ยวผมเข้าไปดูใน YouTube ก่อนนะ
อ่า เดี๋ยวคุณเท่งเข้าไปใน YouTube นะฮะ
เอ่อ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะติด
เอ่อ คุณเบญจพร
ติดอ่าคุณเบญจพรเบอร์โทรมีไหมฮะจะได้โทรกลับ
เอ่อ คุณเบญจพรช่วย เอ่อ ใส่เบอร์โทรมาหน่อยนะฮะ เอ่อคุณคือผู้โชคดีนะฮะ
ครับผม
ได้รับพัดลม
แฟนซีนะฮะ
แฟนซีนะฮะของโอกาวะจาก จากคุณเท่งนะฮะ อันนี้ อันนี้คุณเท่งแจกนะครับ
อันนี้ผู้บริหารให้ผมเอามาแจกแล้วครับผม
ก็นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นสิทธิ์ของคุณเท่งนะฮะ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอยู่ที่ใกล้ที่ไหนฮะเดี๋ยวผมจะได้ส่งให้นะฮะ
เออไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนนะฮะ หรือว่าท่านออกไปแล้ว
โทรเลยฮะโทรโทรมีเบอร์โทรไหม
<laughs> ยังไม่มีฮะ อ่า ใส่เบอร์โทรเข้ามาหน่อยฮะ คุณเบญจพรนะฮะ
inbox ก็ได้นะฮะ inbox ของเพจเลยก็ได้นะ
อ่า อ่า ครับ นะฮะ
ส่วนถ้าเป็น YouTube เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูนะพัดลมแจกฟรีนะ
อ่า
อ่าบางบางเครื่องนะ
แจกฟรี
ถ้ามาทัน
แจกฟรีก็มีรับประกันด้วยนะฮะคุณเท่งนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เรารับประกันให้นะครับสำหรับท่านที่ได้นะฮะ
จากครับผม
ซื้อไปทดลองใช้นะฮะ หรือเอาไปทดลองใช้ก่อนนะฮะ
สวัสดีทั้งสิบสองล้านคนด้วยนะฮะโอ้โหเยอะจริงๆเลย
<laughs> โอ้โห สิบสองล้านคนตอบไม่ทันนะฮะ ถ้าตอบไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะ
โอ้เยอะเยอะเยอะนะฮะอ่ะตอบตอบกันไว้นะฮะผมมีรางวัลให้กันละกันนะถ้ายังไงก็ฝาก
เออ
subscribe หน่อยในช่องไดกิไทยนะฮะตอนนี้ก็ให้ทีมงานเราได้ subscribe กันเยอะๆก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
โอเคนะครับผมเนาะ
อ่า คุณเบญจพรนะฮะ ให้เบอร์มาแล้วคุณเท่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับผม
เบญจพร
ไม่ผมเนี่ยฮะคุณอะไรนะ ดูดูไลฟ์สดจากที่ไหนอยู่ครับผม
ดูจากเฟซค่ะ
ดูจากเฟซ
อ๋อดูจากเฟซ
อยู่แถวไหนฮะอยู่แถวไหน
อยู่หนองจอก
หนองจอก
อยู่หนองจอกนะครับผมเอาครับสวัสดีด้วยนะครับหนองจอกนะ
อ๋อ
อ่าเบอร์นี้เลยเนาะที่จะติดต่อจะจะมารับเองหรือว่าให้ผมส่งไปให้ ที่ที่บ้านก็ฝากมาใน inbox เลยนะครับผม
ฝากที่อยู่
ค่ะ
มีมีที่อยู่ไหมฮะ
มีค่ะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่นะ <laughs> ไม่มีคนไม่มีคนรับมุกให้ผมเลยโต
<laughs>
อ่ะก็แสดงความยินดีด้วยครับผม โอ้โหเป็นผู้โชคดีนะ
ครับ
นี่เราอยู่ที่สาขารามอินทรากิโลเมตรที่สิบสามนะฮะ คุณเป็นผู้โชคดีนะฮะเป็นคนที่ เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็มีสินค้าที่เรา จัดรายการมากมายเลย
นะฮะ
นะโอเคครับขอบคุณคุณเบญจพรมากๆเลยนะครับผม
เออ ครับเนี่ยคุณคุณรณชัยทิพย์สุ ทิพย์สุดนะกำลังรับชมอยู่นะฮะยินดีต้อนรับนะฮะตอนนี้เรากำลังแจกอยู่นะฮะคุณคุณรณชัยเรากำลังแจกอยู่นะ
ครับผม ครับผม อ่างั้นงั้นก็ส่งคุณเบญจพรแค่นี้ก่อนนะครับผม
ครับ
ครับเอาไปแล้วนี่โอเค ขอบคุณครับขอบคุณอ่าก็ขอบคุณนะเสียงปรบมือรัวๆให้แล้วก็ขอบคุณสำหรับ
<laughs> พูดอยู่คนเดียวก็ได้
ไดกิด้วยที่แจกนะ